เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะนะจุดจอดรถม้า อัตราค่าโดยสารรถม้าจังหวัดลำปางนะฮะ รอบเมืองเล็กนะฮะสามร้อยบาทนะรอบเมืองใหญ่เที่ยวละสี่ร้อยบาทนะฮะ ชั่วโมง ชั่วโมงเที่ยวละห้าร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับรถม้าของเรา รถม้าของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถม้าลำนี้ชมเมืองลำปางกันนะครับ เอ่อ รับโอนไหมฮะโอนได้ไหมโอนได้เลยเลย
ฮะ อ๋อได้ครับ
โอนได้ใช่ไหม
ครับ
แต่ต้องไปเอาโทรศัพท์ก่อน <laughs> ลืมเอาโทรศัพท์มารอสักครู่นะครับ
ครับ อ๋อมามามากี่คนครับ
คนเดียวครับคนเดียวเลย
อ๋อคนเดียว
เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เราลืมโทรศัพท์ครับผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เรารับโอนได้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ โอนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ซึ่ง โอ้ นี่นะอยู่ ใกล้กับ ที่ว่าการ อยู่หน้า สถานีตำรวจภูธรลำปางนะฮะ อยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรลำปางนะฮะ กองปราบปรามนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไปนั่งรถ ม้า ชมเมืองลำปางกันนะครับ นั่นครับอย่างนั้นครับ อย่างนั้นนะเราก็จะไปนั่งรถ ม้าชมเมืองกันนะฮะ นี่ครับไปเลยครับ
อ๋อเดี๋ยว
หรือว่าต้องรอคิว
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคันนู้นดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ตรวจตลาดแป๊บหนึ่งคือว่า
อ๋อ
กับ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือว่าน้ำประปาเดี๋ยวผมตรวจตลาดแป๊บเดี๋ยวนั่งคันนู้นดีกว่า
อ๋อ ได้ครับได้
ครับ
รอคันนู้นนะรอคันนู้นมานะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ตรวจการ เดี๋ยวตรวจไฟฟ้าครับน้ำ
นี่นะใครจะขึ้นรถม้าก็ อยู่ข้าง พิพิธภัณฑ์ลำปางนะอยู่หน้า สถานีตำรวจนะ บริเวณนี้นะก็มีที่จอดตรงโน้นอยู่หนึ่งที่แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบกลางคืนนะ ปกติเขาก็จะนั่งกันกลางวันนะแต่เรามาถึง เรามาถึงดึกแล้วนะครับคุณผู้ชมค่ำแล้วนะครับ
ครับ เชิญเลยครับเชิญเลย
ไปต่อได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับไปได้ไปได้เลยครับ
ไปได้เลยครับนี่มา เอาแล้วครับ ขึ้นไปเลยนะครับ
ไม่ใช่ที่ผมห้องป่าเซิร์นมาละ
ฮะ ยังไงกัน
ที่ผมห้องป่าเซิร์นมาละ ผมห้องป่าเซิร์นมาละ นะอ่า
รออ่ะ
เดี๋ยวผมเรียกเขามาแล้ว
อ๋อรอที่เรียกมาแล้วนะ
อ่า
โอเคฮะ
พอดี
ยังยังครับ
ผมเป็นยังเนาะ
ครับครับ
โอเครอ
เดี๋ยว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 เนี่ยมาเนี่ย
รอ <laughs> รอรถม้าที่เรียกมาแล้ว
ก็คือเขาเรียกเขามาแล้วเลยเดี๋ยวเขาจะเสียเวลาเขา
อ๋อ เขาวิ่งอยู่อะหรือกลับบ้านแล้วหรือยังไง
มาเขาเขาว่างอยู่
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเราก็รอ รถม้าสักครู่นะนนกำลังวิ่งกลับกลับมาแล้วจะไปขึ้นตรงโน้นก็ได้
มานี่ละมานี่
อืม
มาแอลเขาครับ
มาแล้วนะครับคุณผู้ชม ม้าของเรานะครับคุณผู้ชม
เอารอบเล็กหรือรอบใหญ่ดี
นี่นะรอบเล็กครับรอบเล็กก็พอ
รอบเล็กรอบเล็กอ่ะ
รอบเล็กหนึ่งรอบ
ผมห้องป่ามาละ
อ่ะ
ผมห้องป่ามาละ
อ๋อจองไว้ให้
เอาดาวทองลงมา
<laughs> อุ๊ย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  อ่าไปเลยครับคุณผู้ชม คนเดียวครับคนเดียวครับ
รอบเล็ก มาครับลูก
เรียบร้อยนะครับเราก็ อ่าได้นั่งรถม้ากันแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
จากนั้น เลี้ยวขวา
<laughs> ลืมปิด จี พี เอส
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
อะไร อ่ะ เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เราก็จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นั่งรถม้ากันนะฮะ มาลำปางก็หลายครั้งแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้ เคยนั่งรถม้ากับเขาสักทีนะฮะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง มานั่งรถม้าชมเมืองกันนะครับคุณผู้ชม มาวิ่งกลับกลับนะ วิ่งกลับกลับวิ่งกลับกลับ ม้าก็วิ่งเร็วอยู่นะฮะ ม้าตัวใหญ่มากนะ อ่าห้ามเข้านะ รถก็ วิ่งหลีกทางให้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่ก็เป็นนิวทะเลเผานะ อืม
มีนี่ข้าวต้มบาทเดียว
อ๋อ นี่ร้านข้าวต้มเหรอ
ครับข้าวต้มบาทเดียว
ครับ
ทั้ง
บาทเดียวเลยเหรอ
ถ้าผมไม่ปิดนี่คน เต็มหมดแล้วเรียงแถวเข้า
อ๋อ ร้านดังไหมอะฮะ
ครับร้านดังมากเลยร้านเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเผื่อมีเวลาเดี๋ยวจะแวะมาชิม <laughs>
ครับ เรียงแถวนะถ้าเย็นๆนะ
อ๋อ อันนี้ปกติรถม้าที่วิ่งกลางคืนนี่ประจำอยู่ตรงนั้นที่เดียวอะฮะ
ครับ
อ๋อ ก็เห็นเขารีวิวมันเหมือนกลางวันเนี่ยมันมีหลายๆที่
ใช่กลางวันกระจายไปหลายๆที่
แต่ แต่กลางคืนนี้ก็คือจะจะจอดตรงนั้นที่เดียวใช่ไหมฮะ
ครับกลางคืนนี้ ครับ ครับครับ
อ๋อก็ตามนั้นนะครับคุณผู้ชม ใครที่ต้องการนั่ง รถม้าช่วงเย็นกลางคืนนะฮะก็ สามารถมาขึ้นได้ที่ข้าง พิพิธภัณฑ์ลำปางนะหน้า หน้าสถานีตำรวจนะฮะบริเวณนั้นที่เดียวนะ
เชื่อม
มิวเซียมมิวเซียมลำปาง
มิวเซียมลำปาง
ก็สามารถมานั่งรถม้าได้นะที่ข้างมิวเซียมนะฮะ ถ้ากลางวันก็อาจจะร้อนมากสักหน่อยนะฮะ กลางคืนก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะฮะก็นั่งชมวิว สถาปัตยกรรมแห่งเมืองลำปางกันไปนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่นะ นี่ก็เป็นร้านมองจังนะฮะ อยู่ริมอันนี้แม่น้ำอะไรอ่ะ
แม่น้ำวังครับ
แม่น้ำวังเลยใช่ไหมที่ลงไปกรุงเทพใช่ไหมฮะ
แม่ด้วยหนังแล้วเหรอ
อ๋อแม่น้ำวังนะฮะ
ใช่ มันจริงวังยมน่านเนาะมันไปประจบกันที่
อ๋อ เจ้าพระยา
ครับเจ้าพระยาครับ
เนี่ยแม่น้ำวังนะก็จะวนมาข้างแม่น้ำวังนะ ด้านขวานี่วัดอะไรอ่ะ
นะครับ
เนี่ย
อันนี้วัดเชียงรายครับ
วัดวัดเชียงราย
วัดเชียงราย
วัดเชียงรายมันมาอยู่ลำปางกัน
ครับ เป็นชุมชนนะครับ
<laughs> โอ้ก็สวยดีเหมือนกัน
เขาก็ <laughs> เลียนแบบวัดร่องขุ่นนะ
อ๋อ ให้เป็นจุดท่องเที่ยว
ใช่
อ๋อ แรงบันดาลใจเรียกว่าแรงบันดาลใจ
ครับแต่วัดมันก็นานเหมือนกันเมื่อก่อนนี้จะมีกำแพงกั้นไม่ไม่ได้เห็นวัดอ่ะ เพราะด้านหน้ามันอยู่ตรงนู้น
อ๋อ อ๋ออันนี้เขาเอาเอา
อันนี้เป็นด้านหลังวัด
เขาเอากำแพงออกอ่ะ
นะเขาก็เลยรื้อกำแพง
อ๋อจะได้รู้ว่าเป็นวัดจะได้เข้าง่าย
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชม วิ่งกลับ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  ปกติแล้วนี่คนจะมานั่งช่วงไหนกันนะช่วงกลางวันเหรอ
ครับช่วงเช้า
อ๋อช่วงเช้า
ช่วงบ่ายๆอะครับ
อ๋อ ช่วงเช้านะ
เพราะว่าถ้าช่วงช่วงเช้าๆนี้เราสามารถว่าไปพาไปเที่ยววัดเที่ยวอะไรได้
อ๋อไปได้หลายที่กว่าใช่ไหมครับอ๋อ ห้องพักสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อคืนนะฮะ อาคารนี้ด้านหน้าให้เช่า ถ้าเหมาเป็นชั่วโมงนี้พาไปเที่ยวไหนฮะเป็นชั่วโมง
ก็
ไปทุกวัดอ่ะหรือว่า
เขาไปมันมันไม่ได้ไปประมาณสักสองที่หรือสามที่ครับ
วัด อ๋อ
อ่าส่วนมากนี่คือวัดพระแก้ว อ่าแล้วก็หลวงพ่อเกษมเนี้ย
อ๋อ อ๋อก็ก็
แล้วก็
ก็คือถ้าถ้าเป็นชั่วโมงก็คืออย่างน้อยสองสามวัดเลย
ครับ
อ๋อ ถ้า
ถ้าไปสายนี้ก็วัดพระแก้วหลวงพ่อเกษม
อ๋อ
แล้วถ้าถ้า ถ้าย้อนกลับมาก็มีวัดคงสนุกแล้วก็บ้านหลุย
วัดสวนดอก อ๋อไกลไกลมากไหมฮะ
เพราะมันอยู่ฝั่งน้ำนู้นครับ
อ๋อต้องข้ามคลองไปเหรออ๋อ
ข้ามข้ามฝั่ง ข้ามแม่น้ำวังมาฝั่งนู้น เขาเรียกว่าเมืองเก่าอ่ะ
อ๋อข้ามไปฝั่งเมืองเก่า
ครับผม
อ๋อเป็นชั่วโมงนะฮะ ใครสนใจก็สามารถ มา ติดต่อได้นะที่ข้างมิวเซียมลำปางนะฮะ
ครับ
ก็จะมีรถม้าประจำอยู่นะฮะ แต่รอบเล็กรอบใหญ่หรือจะเหมาเป็นรอบก็สามร้อยสี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยนะฮะ
เหมาชั่วโมงเขาชั่วโมงละห้าร้อย
ชั่วโมงละห้าร้อยนะเหมาชั่วโมงละห้าร้อยนะฮะ ก็จะพาไปชมวัดหลายวัดนะฮะสองสามวัดนะฮะให้ได้ไปไหว้พระกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ มาถึงตรงไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเรา ก็งงๆ อยู่เหมือนกันนะฮะ เสียงนกเยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง โอ้ เจ้าเจ้าเจ้านะ อันนี้ก็น่าจะใกล้ น่าจะใกล้ สถานีแล้วนะคุณผู้ชม สุขสมบูรณ์ห้างทองใบสุขสมบูรณ์นะฮะ ตอนกลางวันคนเยอะเนี่ยวิ่งยากไหมฮะหรือว่าวิ่งปกติกลางวันนะ
นะ ก็วิ่งมันก็ไม่ยากครับ
อ๋อ
ส่วนมากตอนเย็นๆถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะ รถจะติดหน่อย
เยอะใช่ไหมอ๋อ
เพราะว่ามันมีถนน
ตลาดใช่ไหม
เอ่อถนน
ตลาดฟองต้า
ตลาดคลองต้าครับ
อ๋อ
รถจะติดเลยครับ ถ้ารถติดมากเราก็จะเว้นไปสายที่รถไม่ไม่ติด
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อแล้วแล้วแต่เราว่าอ่าประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็เส้นนี้
ใช่
หรือถ้ารถติดก็เปลี่ยนไปอีกเส้นหนึ่งอ๋อ
มันก็ ถ้ารถติดมากๆเวลาม้ามันก็อันตรายหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อ
เราไปชิ่งตำรถเขา
พอเปลี่ยนเส้นได้นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังถ้าเกิด เอ่อพนักงานขับรถม้าของเราเห็นว่าเฮ้ยทางมันติดนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนเส้นไปเส้นอื่นนะฮะ อันนี้คือตลาดอะไรอะฮะ
หลักเมืองครับตลาดออมสิน
อ๋อ มันเปิดอย่างนี้ทั้งคืนเหรอฮะ
ทั้งคืนนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะได้มาเดินดู
ครับยิ่งดึกยิ่งดึกยิ่ง
เอ้ย
เยอะ
เหรอจริงเหรอ อ๋อ มันอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งนี้เหรอในนี้ทั้งหมดเลยเหรอ
นะ ครับ
อ๋อ
ตลาดมันไปถึงนู่นนะครับฝั่งนู้น
อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะตลาดอะไรตลาดหลักเมืองเนี่ย
ครับตลาดหลักเมือง
ตลาดหลักเมืองนะฮะ
เทศบาลหนึ่ง
ตลาดเทศบาลหนึ่งหลักเมืองตลาดหลักเมืองนะตลาดเทศบาลหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศ ที่ตลาดหลักเมืองตรงนี้กันนะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่จอดรถม้าตรงของเรานะฮะ เราก็ถึงที่จอดรถม้าของเราแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อืม นี่นะ ทางมิวเซียมนะมิวเซียมลำปางนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง มาชม มิวเซียมลำปางกันนะครับคุณผู้ชม เอ๊ะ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  แล้วก็มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชม มันจอดยังไงเนี่ย อ่าถึงแล้วนะครับคุณผู้ชม
เนี่ยมิวเซียมเขา
จบแล้วนะโอ้ยสวยมากนะ
หก เอ่อหกโมงหกโมงเขาจะปิดประตู
โอ้ยมิวเซียมสวยมาก
ครับ
อันนี้เข้าเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ก็กลางคืนเข้าไปได้ครับเข้าไปถ่ายอะไรแล้วได้ ครับมียามอยู่
อ๋อ
แต่ มิวเซียมเขาจะเปิดตอนเช้า
อ๋อเดี๋ยว
เก้าโมง เก้าโมงเขาจะเปิดประตูให้เข้าชม
เก้าโมงเหรอ อ๋อเดี๋ยวค่อยมาดูมิวเซียมพรุ่งนี้ก็ได้นะงั้น
ครับ เก้าโมงเช้า
ลุงโอนได้ไหมฮะหรือว่าต้อง โอนได้ไหมหรือว่าเอาเงินสด
ฮะ ถ้ามีเงินสดอะไรแล้ว
อ๋อเงินสดก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
นี่ฮะ
เอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาตังค์
เดี๋ยว
<laughs> เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน นี่ครับนี่ครับสามร้อยครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับ
นี่นะรถม้าของเรานะครับ ข้างมิวเซียมนะครับข้างมิวเซียมนะครับ
ครับยินดีครับผม กลับบ้านแล้ว
โอเค ขอบคุณครับผม เอานะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ รถม้าข้างมิวเซียมของเรานะฮะ อันนี้เราก็ได้ นั่งรถม้าสมใจแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ใครที่ จะนั่งรถม้าก็สามารถมาขึ้นได้นะฮะ ข้างมิวเซียมลำปางนะจะมี วินรถม้าจอดอยู่บริเวณนี้นะฮะ นี่นะเป็นพื้นที่ของ ด้านหน้ามิวเซียมลำปางนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง มาขึ้นได้ที่บริเวณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ เรียบร้อยแล้วครับ เอาละสำหรับคลิปนี้เราก็ จะพาคุณผู้ชมไปชม เมืองด้วยรถม้าแล้วนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง I Go Around ของเราด้วยนะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีลาไปกับ รถม้าแห่งเมืองลำปางนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง สวยมากนะพิพิธภัณฑ์ มิวเซียมลำปางนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ถ้าเปิดเป็น Night at the Museum โอ้โหน่าจะ งามตระการตานะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นพื้นที่พิพิธภัณฑ์นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะพา คุณผู้ชมคุณผู้ฟังมา เยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์นะฮะแสงสีเสียงสวยงามมากนะครับคุณผู้ชม มิวเซียมลำปางนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไป ชม ตลาดหลักเมืองกันต่อนะครับคุณผู้ชม